โปรแกรมสร้างแพทเทิร์นเสื้อผ้าหรือออกแบบสร้างแพทเทิร์นสำหรับการเมนประกอบด้วยโปรแกรมสร้างแพทเทิร์นเกดดิ้งและก็วางมาร์กเป็นโปรแกรมสำหรับใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมหรือการ์เมน์โดยตรงหรือร้านตัดเสื้อทั่วไปก็สามารถนำไปใช้ได้ทดแทนการสร้างแพทเทิร์นด้วยมือมีเครื่องมือมากมายที่ช่วยในการสร้างแพทเทิร์นเช่น การสร้างจากการแก้ไขสัดส,ส่วนสร้างจากตารางสูตรที่โปรแกรมมีให้หรือสร้างจากแพทเทิร์นต้นแบบสร้างจากเครื่องมือสร้างเส้นอัจฉริยะการสร้างเส้นแพทเทิร์นเครื่องมือเพื่อให้ตรงตามความต้องการของช่างแพทเทิร์นที่มีความต้องการหลากหลายวิธีในการสร้างแพทเทิร์นตามความถนัดของช่างแต่ละคนมีรูปแบบ เส้นโค้งอัจฉริยะหลากหลายแบบให้เลือกใช้เพียงแค่กำหนดจุด3จุดเท่านั้นโปรแกรมจะสร้างเส้นโค้งให้อัตโนมัติและคุณสามารถที่จะปรับแต่งแก้ไขได้อย่างอิสระมีเครื่องมือในการสร้างเส้นตะเข็บมุมของแพทเทิร์นรูปแบบต่างๆลูกไม้จีบเก็ตและการกำหนดยืดหดของผ้าแต่ละชนิดมีเครื่องมือในการวัดสเปค หลายแบบและโปรแกรมจะทำการเก็บข้อมูลตารางสเปคให้เพื่อใช้ในการอ้างอิงต่อไปมีเครื่องมือในการเปรียบเทียบระหว่างแพทเทิร์น2ชิ้นเพื่อปรับแก้ไขได้อย่างอิสระมีมาตรฐานในการต่อเชื่อมกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการนำเข้าแพทเทิร์นและเครื่องพอตเตอร์สามารถที่จะต่อเชื่อมเข้ากับเครื่องพอตเตอร์ของระบบอื่นๆได้ คือเราสามารถจะทำเพิ์นในโปรแกรมเสร็จแล้วก็สั่งพอเตอร์เนี่ยว่าตามแบบที่เราสร้างในตัวโปรแกรมเครื่องมันก็จะวาดออกมาตามที่เราทำในโปรแกรมได้เลยส่วนโปรแกรมการเกตไซต์เกตไซ์ก็คือการขยายไซต์ side. มีเครื่องมือในการย่อขยายไซต์แบบสมบูรณ์สะดวกในการย่อขยายไซต์ side. เช่นการย่อขยายไซต์แบบอัตโนมัติ การย่อขยายไซส์ตามไซส์สเปคหรือการย่อขยายไซส์แบบสัดส่วนเท่าเท่ากันการย่อขยายไซส์แบบสัดส่วนไม่เท่ากันหรือการคัดลอกค่าเกณฑ์การย่อขยายไซส์โดยตรงหลังจากการนำเข้าเพิ่มจากเครื่องดิจิทัลมีเครื่องมือคัดลอกค่าเกณฑ์ไปยังตำแหน่งอื่นๆที่ต้องการซึ่งทำให้การย่อขยายไซส์ง่ายและสะดวกขึ้น และสามารถที่จะโยกย้ายข้อมูลจากแพตเทิลต้นแบบไปยังแพตเทิลชิ้นอื่นๆที่มีความเกี่ยวข้องกันอย่างอัตโนมัติมีระบบการตรวจสอบค่าเก็บอัจฉริยะโดยระบบจะแสดงข้อมูลบนหน้าจอทันทีอย่างอัตโนมัติส่วนโปรแกรมการวางมาร์กโปรแกรมจะวางให้โดยอัตโนมัติเลยก็ยคือ หลังจากที่เก็บไซส์เรียบร้อยแล้วเนี่ยดึงมาโปรแกรมวางมาโปรแกรมตั้งค่าวางอ,าอัตโนมัติโปรแกรมก็จะวางแบบที่ประหยัดผ้าที่สุดช่วยให้เราเซฟต้นทุนในการผลิตได้อย่างสูงสุดสนใจเรียนฟรีติดต่อได้ที่0853590250 どう <music>